โอ้ ดอกยังสวยเลย โอ้โห ดอกเดียวปนอิ่มเลยครับ ดอกนี่ ดอกนี้งามครับ ถ้าได้รุ่นนี้เบิด โอ้ยครับ สุดยอดเลย สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านที่เก่าครับผม วันนี้พบกันช่วงใกล้เที่ยงครับผม ของวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 ครับผม พิกัดมาป่าร้างบ้านหนองเม็กครับ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลเฮาครับผม บ่ฮู้ว่าสิได้เก็บเป็นหยังแหน่ครับผม เข้ามาสายๆ ไปชมไปลุ้นนำกันครับผม สิหมานเห็ดหยังแหน่ สิพอได้แกงบ่เนาะครับผม ไปกันเลยครับ ดอกแรกแหกหมานครับผม เป็นเห็ดผึ้ง ผึ้งเลือดหรือว่าผึ้งขาลายครับผม ดอกงาม ครับ ข้างกันมา คนละฝั่ง โอ้ ดอกนี้อย่างงามเลยครับ ลักษณะดอกเพิ่นครับ ข้างหน้าอีกสองดอกครับ ดอกงามเพิ่น ดอกน้อยเพิ่นครับ เข้าเห็ดกอครับ เห็ดกอแดงครับ ดอกหนึ่ง เหลือครึ่งหนึ่ง เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหลังแหล่ครับ พ้อดอกหนึ่ง ดอกน้อยครับ ปกไว้หลายมื้อแล้วบ่ใหญ่ เห็ดกออีกครับ ดอกงามๆ ช่วงนี้ก็เห็ดออกบ่หลายปานใดครับผม หลักๆ เป็นเห็ดกอกับเห็ดผึ้งครับ สงสัยฝนตกอยู่เลยครับ ครับ ข้างหน้าอีกดอกหนึ่ง พุ่มเดียวกันครับ ดอกงามเลย พอดีแกงหวานครับตัวนี้ ดอกยังน้อยอยู่ก็มีครับ ดอกนี้เห็ดผึ้งดำครับ ดอกงามเลย ดอกน้อยๆ ครับ พอดีแกงครับตัวนี้ พ้อเห็ดกออีกครับ ดอกนึง เห็ดไข่โพนอีกสองดอกครับผม โอ้ อย่างงามเลย เห็ดกอแดงอีกดอกงามเลยครับ บ่ายมาเที่ยงมาก็ฟ้าฮ้องคือฝนสิตกครับ ดอกน้อยครับ โอ้โห เห็ดเผิ้งเขาสีชมพูครับ เอา เปื่อยเลย เอาไปเป็นเสื้อครับ เห็ดแดงหลังซ้ำครับ ดอกงาม เห็ดผึ้งขาลายครับ ดอกงามเลย ช่วงนี้ป่าเงียบนะครับ เห็ดออกบ่หลาย โอ้ ดอกนี้ใหญ่เลยครับ บ่ได้แล้วครับ เอาไว้เป็นเสื้อ ดอกน้อยมัน ตัวนี้พอดีแกงเลยตัวนี้ ดอกพอดีงามครับตัวนี้ ดอกมันใหญ่ครับดอกนี้ กอแดงยางงามครับดอกนี้ โผครับดอกนี้ โอ้ ดอกงาม โอ้ เปื่อยเลยครับ เห็ดปวกน้อยสองดอกครับ โอ้ ขายาวเลย โอ้ ไข่เห็ดละโงกเหลืองครับ ฟ้าก็ฮ้องขนาด ออกดอกเดียวงามเลย จูมเดียว เห็ดแดงน้อยครับ ดอกยังงามอยู่ จูมงามเลย อุ้ยครับ เห็ดแดงอะ แดงน้อยครับ เนี่ยเป็นแต่หลังครับ กอแดงดอกงามเลยดอกนี้ โอ้ ดอกยังสวยเลย ต่อไปออกมาใหม่ครับ ดอกมันใหญ่แฮง กอแดงก็ได้เก็บไปเรื่อยครับ ดอกน้อยนึงครับ เห็ดกอแดง ออกหน่อยเถอะเนาะครับ เห็ดปวก ดอกเดียว ดอกนี้ก็งามคือกันครับ เห็ดผึ้งเลือด ผึ้งขาลายอีกแล้ว โอ้ ดอกงามเลยดอก จูมหน่อยครับ ดอกบานครับ อุ้ยครับ ดอกนี้งามคักแฮง โอ้ อยู่เงา ครับ ถัดกันไปอีกดอกครับผม อยู่ข้างหน้าผม ครับ ดอกนี้งามเลย อ่ะ เอาดอกนี้ก่อนครับ โอ้โห ดอกเดียวปนอีกเลยครับ ดอกนี่ ดอกนี้งามครับ ถ้าได้รุ่นนี้เบิด โอ้ยครับ สุดยอดเลย พ้ออีกสองดอกครับ โฮมเดียวกันนี่ ใกล้ๆ กันครับ เอา จัดดอกนี้ก่อนเลย งามเลย อุ้ยครับ ขาเพิ่นสวยๆ เลย ดอกนี้ จุ่มหน่อยครับ ดอกนี้ กำลังสิโผล่มาใหม่ครับ วันนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับ ผลงานยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับ เห็ดก่อกับเห็ดผึ้งครับผม ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ช่วงนี้ก็เห็ดออกบ่หลายเนาะครับผม เข้ามารอบสิเที่ยงแล้วครับผม ก็ได้แกงใหญ่ครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านอีกคือเก่าแล้วครับผม ที่เข้ามารับชมครับผม ถ้ามักคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจ เพื่อจะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ ครับผม จากช่องเลาะอีสานครับผม ก็คลิปนี้ก็อำลาพาจากไปก่อนครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับผม